คำเตือนจากเจมี คาร์ราเกอร์ เจมี คาร์ราเกอร์ อดีตกองหลังของลิเวอร์พูล ซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ให้กับ Sky Sport ซึ่งโมฮาเหม็ด ซาลาห์ระบุในการให้สัมภาษณ์ว่า เป็นหนึ่งในคนที่มุ่งโจมตีเขาครั้งแล้วครั้งเล่า เตือนสตินักเตะรุ่นน้องเอาไว้อย่างน่าสนใจว่า ผมไม่เคยวิจารณ์ซาลาห์เมื่อไม่ยอมวิ่งกลับมาเล่นเกมรับ ผมไม่เคยวิจารณ์เขาที่ได้ลงเล่นหลายเกมแม้จะยังยิงประตูไม่ได้ ผมไม่เคยวิจารณ์เขาเมื่อเขาไม่ยอมส่งบอลให้ใครบางคนในเวลาที่ควรส่ง นั่นเป็นเพราะเขาคือตำนานที่แท้จริงของลิเวอร์พูล และสิ่งที่เราได้รับจากเขาทำให้ต้องอดทนกับอะไรบางอย่าง แต่ผมต้องขอวิพากษ์วิจารณ์ถึงกรณีที่ซาลาห์พยายามโยนความผิดให้กับลิเวอร์พูลต่อสาธารณชน เพราะนั่นเป็นการกระทำที่คิดถึงแต่ตัวเอง สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนซาลาห์และเอเย่นต์ส่วนตัวคือ ก่อนที่จะมาอยู่กับลิเวอร์พูลเขาเคยล้มเหลวกับเชลซี และไม่เคยได้รับรางวัลสำคัญใด ๆ รวมถึงยังไม่เคยแม้แต่จะพาทีมชาติอียิปต์คว้าแชมป์แอฟริกันเนชั่นคัพมาก่อน นั่นคือข้อเท็จจริง สิ่งที่ผมพูดไม่ได้ต้องการด้อยค่าซาลาห์ เพราะเขาคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในช่วง 8 ปีที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกเขา คือไม่ว่าคุณจะเป็นนักเตะที่ดีแค่ไหน คุณก็ยังต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีม ผู้จัดการทีม และบรรดาแฟนๆ ที่ให้การสนับสนุน ดังนั้นซาลาห์จึงไม่ควรหมกมุ่นอยู่แต่กับสถิติของตัวเอง เพราะในฐานะนักเตะรุ่นพี่ สิ่งที่ควรทำคือช่วยเพื่อนร่วมทีม อย่างฟลอเรียนเวิร์สและอเล็กซานเดอร์อิซักที่กำลังเริ่มต้นกับทีมได้อย่างยากลำบากมากกว่า หนึ่งในตำนานหงส์แดงกล่าวทิ้งท้าย และก่อนจะจบคลิปนี้ เราอยากฝากคำคมของวิลเลียมเชคสเปียร์สุดยอดกวีเอกของโลก ที่น่าจะเตือนสติใครต่อใครหลายๆ คนในเรื่องราวที่เกิดขึ้นคือ ข้อเท็จจริงที่พบเห็นได้ทั่วไปคือ ความเจียมตัวนั้นเป็นบันไดสำหรับความทะเยอทะยานที่เพิ่งถือกำเนิด